เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าสาวๆ SENTAI เนี่ยนะ
อ่า
มีสีแปลกๆสีนี้ผู้ชายเขาแปลงร่างนี่มันมีผู้หญิงแปลงร่างด้วยหรือ
โอ้แน่นอนตัวของคาเมเรียนกรีนฮามี่สีเขียว
คนนี้นี่ทรงพลังมากเลยนะ
ทรงพลังยังไง
งานนอกในเขาเนี่ยยิ่งใหญ่มโหฬารมาก
โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
โมไปเรื่อย
ไปเรื่อยเตย เอ้ยวู้
เย่ อะไร
เอ้ย
มาฮุ้งมาเฮ้ยอะไรเนี่ย
<laughs> แต่ว่าได้ข่าวว่าคลิปนี้เนี่ยคุณมอสเนี่ยจะพูดน้อยมาก
อาจจะเป็นอย่างนั้น
เพราะอะไร
เพราะคุณมอสเป็นเลิม
เฮ้ยเลิฟ
เลียมาเยอะ
วันนี้คุณมอสจะวิชาการหน่อยแล้วก็ผมเนี่ยจะว่าง่ายคือกินแรงคุณแจ๊ด
อ่าได้ฮะ โอ้โห
เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมไม่ถนัดผมไม่ค่อยถนัดสาย SENTAI แต่ผมเนี่ยจะถนัดสายเฮนไตซะมากกว่า
อ่าครับผม โอ้โหนะฮะ
นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่า SENTAI เรื่องนี้
เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าสาวๆ SENTAI เนี่ยนะ
อ่า
มีสีแปลกๆสีนี้ผู้ชายเขาแปลงร่างนี่มันมีผู้หญิงแปลงร่างด้วยหรือ
โอ้แน่นอน
เราก็จะมียกตัวอย่างในคลิปนี้เลยคุณมอสนะฮะ
เออ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกเลยก็คือตัวของเดกับไบริซ่าทีเกิลตัวนี้เป็นตัวยังไง
ตัวนี้เขาเป็นรุ่นพี่
ของเดกับเบรด
ใช่ครับผมเพราะตอนก่อนที่เดกับเบรกจะมาอยู่กับเดกาเรนเจอร์เนี่ยเขาอยู่กับเนี่ยเดกาไบรท์มาก่อนและอันนี้นี่คือเขาลงมาตามจับเอเลี่ยนไนเซอร์ที่มาบนโลกมนุษย์และเขาเนี่ยก็มาดูพัฒนาการของเดกาเบรกคุณมอส
เออ เพราะว่าเดกาเบรดเนี่ยเป็นรุ่นน้องเขาเขาเคยเรียกว่าเฮ้ยอันนี้นะชื่อว่าเดกาเบรถนะ
ใช่ครับผม เบรกเบรกรถที่อะไรล่ะ มุกแบบนี้เขาหาไหมซึ่งลักษณะสีของเดกาไบรท์เนี่ยมันจะเป็นสีเงินเงิน
เออ เออ
แล้วก็สีออกอ่าสีน้ำเงินไง
เออ
เราแบบไม่ค่อยเห็นไงที่แบบว่าเอ้ยผู้หญิงนี่มันสีแบบนี้ซึ่งรูปร่างลักษณะก็ออกแนวทรงๆเดกับเบรกนั่นแหละคุณบอสแต่เขาโผล่มาแค่ตอนเดียวเท่านั้น
ตัวที่สองนะครับ Go on Silver ซูโตมิอุ
โอ้โหอันนี้นี่ทุกคนน่าจะรู้จักอย่างดี
ผมไม่รู้จัก
ไม่รู้จักหายเหวอะไรฮะอีไตอีไตมึงยังเอาลูกเขามาเลย
<laughs>
โชว์ร่องนมอย่างนั้นแหละ
โอ้โหเขาหน้าเขาคมมากไงและเขาอยู่กับเดอะบีด้วย
ใช่ครับผม จริงฮะนี่ฮะลักษณะเนี่ยเขาจะมาคู่กับกอนโกไงกอนซิลเวอร์ก็แล้วก็รู้อยู่แล้วซิลเวอร์มันเป็นสีอะไรเป็นสีเงินซึ่งรูปร่างลักษณะก็คล้ายๆกับกอนโกเลยคุณมอส
แต่ว่ากอนกอเป็นสีทองแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นสีเงิน
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นะแบบแนวแบบน้ำเงินน้ำเงินหน่อย
น้ำเงินอะไรสีเงินเงินแล้วก็มีสีดำเลยเนี่ยแหละ
อ๋อสีเงินเลยคล้ายกับเงินตัดดำ
เออ อ่าครับผม
อ่า
แวววาววิ่งวับนะฮะในเรื่องเราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยยั่วยวนกอนเรสเหลือเกิน
อ่า ยั่วยวนยังไง
ไม่รู้ว่าเขาแบบมาโปรยเสน่ห์
โปรยเสน่ห์อะไรผมเห็นแต่โกออนเยลโล่เนี่ยยั่วยวนเหลือเกินยั่วยวนใจผมเหลือเกินโชว์แต่ตอนแรกๆเลยนะ
โอ้โห อันนี้เราดู SENTAI เพราะสิ่งสิ่งนี้ ประมาณนี้กันกับกอนซิลเวอร์
ครับ
นะครับผมแล้วก็ทั้งดูดีคนแปลงร่างก็สวยด้วย
อ่ะตัวที่สาม
อ่า
ชินเคเรสชิบะคาโอรุ
จินเคนเรสอันนี้เนี่ยเขาเรียกมาในตอนท้ายนี้คือเขาเป็นนายท่านตัวจริง
ใช่ครับ
และเขาเนี่ยก็มาแปลงร่างเป็นชินเคนเรสต่อจากชิบะทาเครุอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
ชิบะทาเครุนี่มันชื่อปลอมมันเป็นขุนพลเงาธรรมดาเขาเรียกว่าเมื่อก่อนเนี่ยยุคสมัยของสงครามเนี่ยเขาอยากจะให้ตัวปลอมมันปลอมเป็นนายท่านเพราะว่ากลัวนายท่านเนี่ยจะโดนรอบปลงพระชน
อ้าวจริงเหรอ โอ้โหครับผมยังไงฮะ อืมครับ โอ้โห อ่าครับผม
นะครับก็เลยเก็บนายหญิงเอาไว้ก่อน
อ่าครับ
นะครับแล้วก็พอเวลาถึงเวลาเขาเนี่ยเขาก็จะมาสวมรอยแทน
ใช่ครับ
นี่คือนายท่านตัวจริง
อ่าฮะ
นะครับตัวของชิบะคาโอรุครับตัวนี้เนี่ยรูปร่างเป็นยังไง
รูปร่างมันก็เหมือนกับชินเคนเรสไงคุณมอส
มันยังไงบ้างตัวอักษรหน้าตาคล้ายกันหมดเลย
เหมือนกันเปียบแต่เปลี่ยนแค่ว่าอันนี้ชินเคนเรสตัวนี้มีกระโปรง
เออ
เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายแปลงร่างจะไม่มีกระโปรง
เออจะแก้ผ้าเลย
นะฮะก็ อ่าใช่
เออ
ก็จะเห็นคุยเลยผู้ชาย
<laughs> อ่ะตัวต่อมานะครับตัวที่สี่นะครับเคียวริวไวโอเลตยาโยะวูเชสสีม่วงเป็นหลานสาวของดรวูเชสมาเป็นเคียวริวไวโอเลตเพราะดรเจ็บหลังสู้ไม่ไหว
โอเค อันนี้พี่กลับไปอ่านหนังสือที่บ้านดีกว่า นะฮะ
<laughs> อ่ะตัวนี้มันเป็นตัวสีม่วง
ตัวสีม่วงไงตอนแรกเคียวริวไวเลตเนี่ยเราจะเห็นลุงด็อกเตอร์ที่หัวขาวๆใส่แว่นใช่ไหม
เออ
แปลงร่างเป็นเคียวริวไวเลตแต่มาตอนแรกๆเนี่ยแกก็ปวดหลังแล้ว
เออ
นะฮะทำให้แกเนี่ยสู้ไม่ค่อยไหวแกต้องไปรักษาหลังที่แบบจริงๆจังแล้วไง
อ่า
ทำให้หลานสาวของเขาเนี่ยอย่างยาโยวูเชสเนี่ยเขาเลยต้องมารับบทเคียวริวเจอร์ต่อเป็นเคียวริวไวโอเลต
เออ เคียวริวไวโอเลตกันไป
ใช่แต่ว่าเราก็เห็นเขาอยู่ในพวกเคียวริวเจอร์อยู่แล้วเธอก็น่ารักมากนะฮะสาวแว่นด้วย
เออ ผมก็แว่น
แว่นอะไร
ไทยแว่น
ชายโรคจิตเลยใส่แว่น
<laughs>
เขาแว่นใส
เอาเขาแว่นใส
เออ
อ๋อต้องแว่นใสนะครับ
ใช่ครับผม
ตัวต่อมานะครับมิโดนินเจอร์โคโคโนเอะรูนะสีเขียวมาในภาคพิเศษของนินเจอร์
มึงยังจะอ่านอีกหรือฮะ
<laughs> อ่านยังไงคุณแจ๊ดยังไง
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูในนินเจอร์แล้วก็อาจจะไม่เคยเห็นถ้าเกิดว่าเราดูในภาคพิเศษเขาโผล่ในภาคพิเศษอย่างเดียว
เออ เออ
ที่เป็นเป็นเกี่ยวกับแบบว่าการประลองระหว่างแบบฝั่งชายกับฝั่งหญิงนะฮะ
เออ ประลองทำไม
มันเป็นรายการ
เอารายการนะ
เป็นรายการขำๆฮะซึ่ง
เออ
เนี่ยโคโค่เนี่ยรูนะเนี่ยแกก็โผล่มาแล้วแกอยู่ฝั่งผู้หญิงแกก็แปลงร่างเป็นมิโดรินเจอร์ตอนนั้นเนี่ยดับมาให้สู้กับสตาร์นินเจอร์
เออ
ซึ่งเธอก็ดูดีนะเป็นสีเขียวๆแต่ว่า
เป็นผู้หญิงเนี่ยหายากนะสีเขียวๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายซะมากกว่า
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ฮะด้วยความที่ชื่นชอบสตาร์นินเจอร์
เออ
ต่อสู้ไปสู้มาเนี่ยอาจจะเกรงหรือเปล่าก็เลยแพ้ประลองแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ร่วมกันต่อสู้กับพวกนินเจอร์นะฮะแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเขาเนี่ยเป็นไอ้นี่ไงเป็นปีศาจนินจาไงตั้งแต่อดีตกาลเนี่ยปีศาจแมวเหมียวอ่ะ
อ่า เออแมวเหมียว
เออที่มาสิงร่างรู้นะแค่นั้นเองนะฮะ
เออเอออ่าต่อมานะครับคือตัวของคาเมเรียนกรีนฮามี่สีเขียว
คนนี้นี่ทรงพลังมากเลยนะ
ทรงพลังยังไง
งานนอกในเขาเนี่ยยิ่งใหญ่มโหฬารมาก
ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าคุณแจ๊สเนี่ยสังเกตแต่งานนอกเขาหรือเปล่าไม่เห็นบอกลักษณะสีท่าทางเลยสีนี้มันแปลกหรือไม่กูเห็นว่าน่ารักมากคนนี้น่ารักมากมึงส่องแต่ผู้หญิง
เขาก็มาดูเกี่ยวกับงานผู้หญิงเท่านั้นแหละ
เอ้ย
นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเกี่ยวกับอ่าดีไซน์
เออ
ของฮามี่ก็เป็นแบบสีเขียวนี่มาอีกแล้วแต่ว่ารูปทรงลักษณะของอ่าคิวเรนเจอร์
เออ เออ
มันก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกราศีพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ่า
มันก็ดูทรงแปลกอยู่แล้วแต่นี่
อวกาศ
แต่นี่มาสีเขียว
ราศีราศีอะไร
ราศีน้ำตาล
<laughs> แต่ต้องกัดฟันด้วยหน้าตบปากเหลือเกิน
แล้วคุณมอสคิดว่าดีไซน์คาเมลินกรีนเนี่ยดีไหม
ผมว่าก็โอเคนะก็มีกระโปรงเป็นผู้หญิงดีผ้หญิงต้องมีกระโปรงใช่ไหม
อ่าครับผม อ่าครับผมู มันไม่แปลกประหลาดเดี๋ยวหน้าตาแบบคล้ายๆแบบหมีกิ้งก่าแบบขดๆอะไรพวกเนี้ย
มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่ว่าถ้าเกิดว่ายุคสมัยนี้อะไรมันก็แปลกไปหมด
อ่าครับผม อ่าครับ
ไม่ว่าจะเป็นเซนไตไรเดอร์อะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าแปลกกว่านี้เนี่ยก็คงจะไม่แปลก
อืมครับ อ่า คำพูดเหมือนจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจ นะ
อ่านะครับต่อมาฮะ
อ่าครับ
ก็คือตัวของคิราเมกรีน
อ่าครับ
สีเขียวอีกแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับฮายามิเซนะ
อ่าครับผม
นะครับสีเขียวนะครับเป็นนักวิ่งหนึ่งร้อยเมตรภายในสิบวินาที
อ่าครับผม โอ้โหคนนี้เขาก็เนี่ยได้พลังอัญมณีแล้วมาแปลงร่างเป็นคิราเมกีนซึ่งเธอมีจุดเด่นอยู่แล้วเพราะว่าเป็นนักกีฬาวิ่งคิราเมกรีนเนี่ยก็จะเป็นคนที่เอาจริงเอาจังมุ่งมั่นแต่ว่าอันนี้มาสีเขียวแล้วแล้วคุณมอสดูทรงยังไงคิดว่าดูดีไหม
เออ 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 คิดว่าผมจำไม่ได้หน้าตามัน
มัน มันเป็นอัญมณีเนี่ยมาแปะบนหัวเนี่ยที่สีเขียวเนี่ย
หน้าตามันก็คล้ายๆกับพวกเดียวกันแหละแต่ว่ามันเป็นแค่สีเขียวแล้วก็อัญมณีข้างบน
เออ อันนี้เรื่องจริง อ่าครับ
ก็ดูง่ายๆเลยก็เป็นสีเขียวธรรมดาเลย
แต่ผมดูทรงคิราเมเจอร์ผมเฉยๆมากเลยนะ
ผมคิดว่าตอนนี้สีเขียวผู้หญิงเนี่ยคิดว่ามันมันไม่แปลกแล้วแหละ
มันไม่แปลกยังไง
มันโผล่มาสามตัวเนี่ยมันแปลกยังไงวะ
เอ้าเดี๋ยวรอรอดูอนาคตถ้าเกิดว่ามันมันมีเยอะเป็นแบบสิบขบวนการนี้อาจจะเริ่มเริ่มไม่แปลกละ
เออ
นะฮะแต่นี้มันยังไม่ถึงไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียอะไรล่ะ
ถ้าเกิดสีเขียวเนี่ยผมต้องดีกับกรีน
เขามีอะไร
เพราะว่าเขานั้นโผล่มาในโกเซเจอร์เขาก็เป็นโกเซกรีน
เออ แล้วโผล่มาตอนแรกเห็นแค่ขาขาด้วยนะ โอ้โหกูต้องไปตามดูในเน็ตเอาเองว่าโกเซกินหน้าตาเป็นยังไงวะ เออ
ต่อมานะครับคือตัวของทูไคเซอร์ฟรินโกซิเกอร์สีทองเป็นน้องสาวของช็อก
เขาก็เป็นน้องสาวของซ็อกไง
อ่า
ที่อยู่ในทูไคเซอร์เราก็เห็นว่าเขาเนี่ยคอยสนับสนุนพี่ชายเขา
อ่า อ่า
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่คอยแบบประดิษฐ์อุปกรณ์นู่นนี่นั่นให้กับอ่าทูไคเซอร์อยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าในเรื่องเนี่ยที่เราเห็นฟินเนี่ยแปลงร่างเพราะว่า
เออ
ร่างกายเขามาสลับกับพี่ไงทำให้จิตใจของพี่มาอยู่ในร่างกายเขา
เออ อ่าเขาก็เลยแปลงร่างเป็นทูไคเซอร์เลยเออแล้วไงต่อ
ใช่ครับผมแต่แต่ว่าอันนั้นมันอาจจะธรรมดาไป
ยังไงอะ
อ้าวมันมีอยู่ตอนหนึ่งคุณมอสในตอนอ่าทูไคเซอร์ปะทะโกไคเจอร์ไหม
ตอนอะไร เออ
ที่ตอนนั้นเนี่ยโกไคซิเวอร์เขาเนี่ยก็เอาเรนเจอร์คีย์เนี่ยมาให้ฟินเนี่ยแปลงร่างเลยอันนี้เธอเนี่ยได้แปลงร่างต่อสู้ด้วยตัวเองเลยนะแต่ว่ากากชิบหาย
เออ เออ เออ
อันนี้พี่แจ็คหรือเปล่าฮะ ผมนึกว่าผมเล่าในรายการ
<laughs>
The Ghost
ผมตั้งใจฟัง
อ่านะฮะ
ผมหาวิชาการนะ
อ่าครับ
ผมไม่ได้มาหานะวันนี้นะ
อ่า
คุณแต่คุณคุณแจ๊ดนี่จะหายได้
ผมไม่ฮะผมเล่าเป็นฉากๆเลยเห็นไหมเนี่ย
เอออ่ะอันดับเก้านะครับปาปิยองโอเจอร์ริต้าคานิสุกะ
อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วที่เรายกตัวอย่างมาในวันนี้
เป็นกษัตริย์แห่งดินแดนน้ำแข็ง
ใช่ครับผม
นะครับผม
ที่เราดูในคิงโอเจอร์ไงกลับมาสีม่วงแล้วท่านลิต้านะครับปกครองเมืองก๊กคังดินแดนแห่งน้ำแข็งเลยแล้วก็คอยแบบว่าเป็นเหมือนศาลที่คอยแบบตัดสินเกี่ยวกับคดีความของเหล่าเมืองทั้งหลายทั้งมวลนี้
อืม อ่า เออ อ๋อเมืองต่างๆถ้าเกิดว่าจะมาตัดสินคดีเนี่ยให้มาตัดสินเมืองก๊กคัง
ใช่ครับผม ใช่ แต่ว่ารูปทรงของปาปิยองโอเจอร์เนี่ยผมก็ถือว่าโอเคนะเขาไม่ได้เป็นสีม่วงเข้มๆเหมือนที่ผ่านมา
สีม่วงอ่อนหน่อย
เออนี่อ่อนดี
สีม่วงพาสเทลแล้วกัน
อ๋อนะฮะ
อ่อนๆแล้วกันคล้ายๆกับเออยังมีแบบความเป็นผู้หญิงหน่อยๆแล้วกัน
ใช่ครับผม ใช่ฮะแล้วก็รูปทรงแบบหน้ากากสัตว์อะไรก็เป็นเหมือนกับผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเออผมก็ดูดีนะ
อ่า เออ ดูดีใช่ไหมเออ
ใช่ครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะฮะแล้วคุณมอสคิดว่าไงฮะดูดีไหม
เออ อ่ะผมก็คิดว่าดูดีเพราะว่าเมื่อก่อนเขาเป็นแฟนแม็กไงแต่ว่าอยู่ดีเขาไปอยู่ก็ไปเอดแล้วก็โดนเลิกลากันเละเทะหมด
เออครับผม อ๋อ อ๋อ
ลิต้า
ลิต้าเฮียอะไรล่ะคนละลิต้าละ ไปลิต้าใน POWERRENGER ดีกว่า นี่ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ละกันสำหรับที่เรายกตัวอย่างมานะก็มีอยู่ทั้งหมดก็โอ้ยเก้าตัวเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ที่เรายกมาซึ่งผมนั้นก็อธิบายไปแล้วเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับ
ใช่ ใช่ครับ
SENTAI เป็นผู้หญิงนะที่หน้าตาเนี่ยประหลาดแล้วก็สีประหลาด
อ่า ใช่ครับผม
นะครับที่ไม่ค่อยเห็นมากมายนักแต่ผมคิดว่าสีเขียวอนาคตเนี่ยคงจะเยอะกว่านี้เพราะว่าสีเขียวเนี่ยก็โผล่มาเยอะนะรุ่นใหม่ก็
ใช่ฮะ
SENTAI ผู้หญิงสีเขียวก็โผล่มาเยอะ
ใช่ครับ
นะครับหรือว่าไม่ก็สีม่วงบ้าง
เขาก็อาจจะลองอะไรใหม่ๆเนี่ยขนาดผู้ชายเนี่ยยังเป็นสีชมพูมาแล้วก็มีนะ
เออแล้วผู้หญิงเป็นสีแดงนี่ก็มีนะ
ใช่ครับผมเออนะฮะ
เออ ก็หลากหลายอย่างนะครับก็อย่าลืมนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเราผิดพลาดประการใดเนี่ยก็อย่าลืมเมนมาใต้คลิปได้อีกเช่นเคยว่าพี่ข้อมูลมึงมั่วหรือเปล่าวะข้อมูลมึงถูกหรือเปล่าวะเมนมาใต้คลิปได้อีกเช่นเคยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากสนับสนุนพวกเราเนี่ยก็ช่วยเรากดไลค์และ
ใช่ครับ ครับ ครับผม ครับผม
subscribe กับคลิปนี้ด้วย
ครับ
นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเราต่อไปหรือไม่ก็นี่เลยแฟนเพจ
ใช่ฮะ อะไรฮะ
Facebook
โอ้โห
โฟร์ฟันคลับตอนนี้กำลังบูมเลย
ใช่ฮะ
ลงคลิปไปเนี่ยมีแต่คนแชร์แชร์แชร์
โอ้โหนี่ก็ขอบคุณมากเลย
ไม่ใช่แชร์แบบมาส่งต่อนะ
ใช่ใช่ใช่อะไร
เอาเก้าอี้มาปาใส่หน้าบ้านเราเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ชอบ
โอ้โห
ข้อมูลมั่วแบบนี้
อ่าครับผม
จะชอบได้ยังไงใครจะชอบลง
อ๋อ เฮ้ยดูเอาเพื่อความบันเทิงพอแล้ว
แล้วหลังจากนี้เนี่ยโฟร์ฟันเนี่ยเขาเลยจะก้าวสู่อนาคตก้าวสู่ล้าน
ใช่
sub
อ่า กูก้าวสู่ล้าน sub นานแล้วเนี่ย
<laughs> ไอสัตว์ไม่รู้จักแปดแสน sub ทีหลุดนานเหลือเกิน
บอกล้าน sub เนี่ยจะจัด meeting เนี่ยรอจนหมอยงอกแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ไม่มีละ
เฮ้ยเดี๋ยวก็มีผมเชื่อว่ามีคนรักเราเยอะเห็น Discord ไหมหลังจากที่เราเนี่ยพูดคุยเกี่ยวกับพวก
อ๋อโอเค อ่าโอเคฮะ
Another Rider ไป
อ่าครับผม
มีแต่คนเข้ามาปึมปึมปึมไม่ใช่เข้ามาเพราะผู้หญิงนะเข้ามาเพราะว่ารักเรา
อ่า อ่าเข้ามาไหม ใช่ครับอันนี้เรื่องจริงเลยฮะขอบคุณมากๆเลยฮะขอบคุณทุกคนด้วย
อ่ะ
นะฮะก็อย่าลืมอีกช่องทางหนึ่งถ้าเกิดอยากจะอ่า donate
อ่า
ผ่านทางคลิปมีก็มี
ตอนนี้มี TipMe กับ Super Thanks สามารถ
ใช่ครับผม
donate กันมาได้แต่ว่า Super Thanks เนี่ยทั้งโฟฟันทั้งมูวี่ด็อกเนี่ย
อ่าครับผม
ก็สามารถ donate กันมาได้
ใช่ครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่า TipMe เนี่ยทั้งสิบบาทหนึ่งร้อยบาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้าน donate กันมาได้หมดเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อเสื้อนี่ก็สามร้อยบาทหนังแมวสี่ร้อยบาทหนังหมีซื้อกันมาเยอะๆนะครับ
ใช่ครับ เออ ใช่ โอ้โห นี่ก็ทุกช่องทางที่เราอยากจะฝากแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้วทุกคน
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ ไว้
อืม นี่ไม่เกิดอะไรมันเกิดอะไรขึ้นได้ยังไงเนี่ยแบตมันเต็มเลยนะ
ผมไม่ทราบจริง
ถ้าอืมแต่อยู่ดีก็
เนี่ย
แฟบ
แฟบ
อืม
เดี๋ยวพูดที่ใหม่ๆไหม
อะไรนะ